มะลิพยายามย่าได้ฝามาบักหลาย
รีบไปยามยาของฝากมาเต็มเลย
นี่เด้พี่น้อง
โอ้นี่ปลาเลยจ้ะ ต้มไว้ข้าวหนึ่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อยไฟก็เป็นสีนั้นสีนี้
โอ้ย
น่ากินไหมคะ
น่ากินบักคักเลยครับผม
อัดแน่นเลยคุณภาพเลยจ้ะนี่มีแต่ปลาด้วยนี่
ปลากันมีแต่ปลาตัวอ้วนๆพี่ๆเนาะครับ
นี่จ้ะ
เรามาจำใส่เจียวบองเจียวแมงดาหอมๆเลย
หมองมันหยาบต้องกินออกให้หมด คือจัง ย่างนำก้นเถาะพ่อยามเลาไปมัดข้าวยามแบบตอนเกี่ยวข้าวเอาเองจ้ะ
จะมาเบิ่ง
ของฝากจากพ่อรุ่นแม่ตู่จ้ะซ้ายเพิ่งกลับมาจากอีสานบางน้อยจ้า
นี่ปลากระเดิดเหยื่อเบ็ดครับพี่น้อง
โอ้
พอดีมาแยกสุ่มตัวตายตัวเพลือเอานำมาได้อันเอ็กตากแห้งไว้ทอดแล้ว มีแต่ตัวงามในปลากระเดิด นี่ปลาเข็งครับพี่น้องนี่นะ
ว้าวเป็นตะปิ้งแซ่บแท้พ่อปู่ว่าให้ไปปิ้งเด้อน่ะ
อันเพราะของไม่ซิงก็มีเด้อยู่คุณกับปลาคอนะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเราพาไปเบิ่ง
เดี๋ยว
แล้วก็มาโทรโอ้แม่ตูปลูกว่ะโอ้ของเบ้าปุ้ย
มาทั่วบ้าวปุ้ย นาปุ้ย ปลูก
เบ้าปุ้ยสาวปุ้ยเพิ่นโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อได้โทรมาต่ำพร้อมเบ้าปุ้ยเอ้ยสาวปุ้ย
ปลอดสารพิษเด้อน้องชายเพิ่นว่า
เจริญรุ่งเรือง แล้วก็
มาบวบ
อันนี้เด้
มาบวบหัวปีบักสมหม้อแม่ย่า
โอ้โหมาส้มหม้อก็ได้พอดีเรามากินกับแจ่วบองลูก
ของโปรดลูกสะใภ้ แม่นชายต้องกินปลาแดกบอง
ปีโกยแล้วก็มาโบบครับพี่น้อง
จ้า อันนี้ขนมคุณนิโคลฝากมา
ของคุณนิโคทั้งหมดเลยบ่โลนี่
แม่น เพิ่นสิอั่น
คือเป็นตาแสบแต่พ่อ
ทำบุญตักบาตรเทโว
บ่
มาเฮ็ดโรงทาน
แบบนี้มีท่านได้เคยได้กิน
จากญี่ปุ่นพู้นเด้อพ่อเพิ่นว่า
จังว่านี่นะเบิ่งตัวหนังสือ
แซ่บชายซิมละ
มันมาย่องมาแย่งนั่นนี่คือกับปูไตเจนี่ห่วย
<laughs>
<laughs> ว่ามันมีท่านเคยแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโคครับมันโอ้แม่นเบิดเอารถขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับลำๆรวยๆครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ แล้วก็ขอบคุณถึงพ่อรุ่นแม่ตู้ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนล่ะครับ มาโบบนี่ เอาแกงเสื้อปลาเนาะลูก
แม่น
จะมีปลาเข็งปลาเคาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกัน
โอเคค่ะ มืดแล้วเด้อจ้าพี่น้องมืดแล้ว <laughs> เพิ่งมาฮอดจ้ะ มาค่ำ
โอ้มะลิพยายามย่าได้ฝามาบักหลาย
รีบไปยามยาของฝากมาเต็มเลย โอ
นี่เด้พี่น้อง
้นี่ปลาเด้อจ้ะพู้นน่ะโอ้พอดีแกงเลยเถอะพ่อ
ปลาคอปลาเข็งพองามๆเลยนะครับปลาคอน้อยพองามๆนี่ ลงลางลงลางพอดีมากก็เลยมาล้างเก็บเอาขังไว้ครับ
อ๋อมัน เป็นปลาหลุมหรือปลาอิหยังหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
ปลาเข็งก็มีแต่ตัวงามๆเลยได้ลูก
จ้ะไปค่ะ
แกงปลาเข็งใส่น้ำมันยังมันดี
เดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อจ้า
เบอร์หนึ่งพอเดี๋ยวได้ครับพี่น้อง
จ้า นอนหลับฝันดีจ้า <laughs> เจลิ เจลิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยหมูเด้ง อุ้ยจ้ะเอ๊ะใครอะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
มะลิครับ กำลังทำที่เล่นให้มะลิครับสวัสดีค่ะ จำจำจริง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 
เบิ่งแห้งกระโดดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง พอแล้วมันเหนื่อยลูก
สวัสดีค่ะ
ทุก่อนทุ
ทุจ้าลูกทุจ้าทุจ้า
พี่จ่าเบิ่งเล่นจนกระดุมเสือหลุดเอ้าไม่ยอมทุอีก
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าทุจ้าเอาก้มหัวลงด้วยต้องก้มหัวลงด้วยค่ะ
น้องทุก่อนค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
จ้ะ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 
โอเค
น้องทำอะไรโอ้ทุ
มาทุจ้า
น้องจะทำเองโอเคค่ะโอเคค่ะ ยิ้มหน่อย
กำลังกัน
ยิ้
เฮ็ดหมองเล่นให้มะลิ
ม แรงอีกมือแล้วจ้าพี่น้องตอนแรกว่าจะแกงป่าย่ำเสาแต่ว่าบ่ทันได้ว่าง
พอไปใส่เบ็ด
พอไปใส่เบ็ดเดี๋ยวพอกลับมาจ้ะ
อยู่ครับ
นี่จ้าหม่องที่เฮาเคยเฮ็ดแบบว่าเป็นหม่องเฮ็ดงานเก่าแพ็คของเก่าจ้ะตอนนี้ย้ายลงไปข้างล่างแล้ว ตรงนี้มะลิก็ครอบครองโดยชอบธรรม
งามบ่ครับ
<laughs> โอ้ โอ้สุดยอดเลย โอ้ดื้อคักดื้อคักดื้อคัก ตอนนี้กำลังปูแผ่นรองคานให้น้องมะลิจ้ะ <laughs> ลูกใครวะ <laughs> ลูกใครวะ
เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ทำไมดื้อจังเลยเจลิหยุด อย่าไปกัด
หาเล่นลูก
ตึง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 เอาขยาวขยาวเออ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  สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังตำแจ่วตำบักพริกจ้ะสิไปใส่หม้อแกงปลาจ้ะ บักพริกแล้วก็มีตะไคร้ทุบจ้ะพี่น้อง ข้างหม้อไว้แล้ว <laughs> ย้อนหม้อนั้นเดือดก็เลยค้างท้ายจ้ะ มื้อนี้ลืมบอกเมนู บอกไปก่อน สิแกงปลาจ้ะพี่น้องสิแกงปลาใส่หมากบวบจ้ะ แม่ย่าแต่งให้มีปลามีผักบวบ เด้ วันนี้พาพ่อน้อยกินของดองอีกแล้วค่ะ
กินของดองบ่ท้องเสียครับ
นี่ค่ะปลา พ่อน้อยคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหมือนปลาค่อตัวนี้พ่อน้อยเพิ่นไปใส่เบ็ดแล้วมันติดเบ็ดทันทีเพิ่นเลยเอามานำอันนี้ก็เป็นของแม่ย่าปลาค่อน้อยกำลังพอดีปลาเข็งจ้ะ
ปาด
หลายแฮง
หลายคักขนาดเลยครับ
พี่น้องเชื่อบ่ว่าเฮือนไซ พ่อน้อยกับแม่ปาง กินปลามาแล้วถ้าคาบเนี่ยรวมแบบเป็น6คาบ แต่ก็โอเคเด้อค่ะเรือนทรายมักกินปลาว่าเมื่อวานเลาว่าเลากินลาบปลาตอง เราบ่อยู่บ้านเนาะตำไปบ้านดงน้อยเฒ่าแม่พาเฒ่าพ่อกินลาบปลาตองหมดมื้อ แล้วก็เรากลับมายามมื้อแลงก็แกงปลาแล้วก็มื้อนี้ก็ปลา
แม่นอิหยังนี่ครับทราย
สเปรย์ไล่แมลงวัน
มันใช้ได้ผลอยู่บ่ครับ
ได้ผลแค่ ไม่ถึง 50% ค่ะ ฉีดแรกๆนะมันไม่มาเกาะจริงๆ แต่ว่าพอมันระเหยไป มันก็มาคือเก่า ถ้าผู้ใดสามารถคิดค้นอิหยังที่สามารถไล่แมลงวันได้จริงๆนะ สุดยอดเลยพี่น้องขายดีแท้ๆ
แมลงวันนี่บ่ปานใดดอก นกจอกนี่ครับ คิดค้นให้ผมหน่อยครับ ผมรับรองเลยครับต้องมีคนอุดหนุนหลายแท้ๆครับ
เอาไปทอด ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาฝานบักบวบไว้จ้าพี่น้อง <laughs> ตำไปบอกแม่ย่ากินยอดผักบวบแม่ย่าว่าจั่งใดเกาะ
อยู่นี่เพิ่นมากินยอดบักบวบตั่วน้องชาย
แม่รอให้มันเป็นหมากอย่างเดียวนะ
อยู่นี่กินหมาก
บ้านแม่ตุ๊กป๊าดสะออน อันดอกกับยอดผักบักบวบเต็มอยู่ เพิ่นกินแต่หมากจ้ะ กับแต่ละพื้นที่มันกินบ่คือกันนะเนาะ
อันนี้ อันนี้เป็นยอดบักบวบที่อั่นเรากินยอดนี่บ่ไอ้ หมากบักบวบที่เรากินยอดนี่บ่ครับชาย
แม่นจ้ะ แต่ว่าที่เรากินอยู่เนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ป้อมนี่ค่ะ นี่ๆๆแม่ย่าอาจจะได้พันธุ์ป้อมไปนำติดไปนำ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มันก็กินได้จ้ะ แต่ว่ายอดของบวบพันธุ์ป้อมมันจะหอมที่สุด
ยิ่งเป็นหายคือยอดติ่งเนาะชายเนาะ
เหมาะที่จะเอามาแกง ดอกติ่งมันนะ
อ๋อครับ
หวาน <laughs> บอกแม่ย่ากินหยัง ขายมันเป็นหมากก่อนแล้วว่ะ โอเคค่ะ
เอาส่ำนี้บ่ครับชาย
ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่จ้ะ สิเลือกเอาหน่วยอ่อนมันหน่วยแก่มันนำแหน่
ไหมครับ
น้ำเดือดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ปลาลงไปเลย โอเค
หลายคนคือสิอยากกินนำเราเนาะชายเนาะ ปลามีแต่โตแบบอ้วนๆพีๆแหม
เออ ออนพอหน่อยว่าปลาพอรุ่นอ้วนค่ะ
ครับ
บ่แม่นเราให้อาหารไว้ท่าเราบ่ เกลือค่ะ
โอ้
สายยุบคือพอเด้อ
การเฮ็ดกับข้าวนี่เราใส่เครื่องปรุงทีหลังก็ได้
ใส่ตอนใดก็ได้
แล้วแต่อารมณ์และทรงผม
แล้วแต่อารมณ์ใส่บางมื้อใส่ก็ใส่ก่อน บางมื้อใส่ก็ใส่
ครับ
ตอนน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาแดกจั่งซี้
ตำไปอ่านพ้อคอมเมนต์หนึ่งตอนแม่ไส้เพิ่นนั่นเพิ่นคอมเมนต์ว่าอั่นบ่ให้ตำเว้าอื้อๆๆดู๋แหมครับ ตำก็เลยต้อง ตำมาวิเคราะห์เบิ่งแล้วมันก็แม่นคือจั่งเพิ่นว่าล่ะครับตำ
ก็ปรับปรุงตามที่เพิ่นแนะนำ
สิแบบ อื้ออื้ออื้อจั่งซี้ดู๋แหมครับ เดี๋ยวสิปรับปรุงเด้อครับพี่น้องครับ
น้ำปลาแดกนัวๆน้ำปลาแดกพ่อน้อยมีแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สั่งเข้ามาได้เลย ปลาแดกเป็นแล้วบัดนี้
ปีหน้าเกี่ยว ช่วงประมาณเกี่ยวข้าวแล้วครับ จะเริ่มเฮ็ดโรงปลาแดกเฮ็ดโรงหมักปลาแดกเป็นของเจ้าของเองครับผม แม่ไทยแมงตกครับ
ได้ค่ะ ฝากมาอุดหนุนหน่อยเด้อจ้า
แม่ไทยเว้าอั่นโปรเจกต์สู่พ่อแม่พี่น้องฟังหน่อยครับว่าเราสิเฮ็ดอิหยังครับ
ก็เฮ็ดโรงปลาแดก
เอาครับ ก็คืออั่นช่วงประมาณสิเกี่ยวข้าวล่ะครับผมช่วงหมดฝนครับกะว่าสิเฮ็ดโรงปลาแดกสิหมักปลาแดกเองครับผม แต่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดอยู่บ้าน
อยู่
พ่อน้อยดอกครับเพราะว่าพื้นที่หมดแล้วครับ จะไปเฮ็ดอยู่อีสานบ้านดงน้อยครับผม
แม่นจ้ะ
ฝากอุดหนุนนำแหน่เด้อครับ อันนี้ก็รอปลาสุกครับผม
ปลาไปก่อนก็ได้จ้ะ ต้มใบข้าวหนึ่งเลยได้จ้าพี่น้อง ปลาละปลา ใส่บวบลงไปเลยจ้า หน่อยไฟก็เป็นสีนั้นสีนี้
<laughs> โทษทีครับมือมันเป็นเดือกครับ
ใส่อุปกรณ์ ก็บวบสุกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
คือว่าเป็นตาบ่มีแรงเด้อครับ
มันค่ำแล้วจ้า
รอบวบสุกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
<laughs> ต่อสู้กับมะลิมาเหมือนมือ <laughs> แห้งหลายคักเพิ่นนี่ แอนแอนแอน
โอ้ย
น่ากินไหมคะ
น่ากินบักคักเลยครับผม
ที่เด็ดของเฮาจ้ะผักอีตูแล้วก็ผักกะแยงค่ะ มันสิเป็นกินสดเข้าไปความรู้สึกคือจั่งเรานั่งอยู่เถียงนาไปเกี่ยวข้าว พักเที่ยงขึ้นมากินแกงปลาใส่บวบอยู่โพนบวบเฒ่ามีเม็ดจักหน่อยอู้บรรยาย
สุดยอดอีหลีครับผม
สุดยอด เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ความขลังของหม้อนี่ อัดแน่นด้วยคุณภาพเด้อจ้านี่มีแต่ปลาเด้อนี่
ปลากันมีแต่ปลาตัวอ้วนๆพี่ๆเนาะครับ
นี่ตำใช่บ่ได้อยากกินแต่ปลาขมๆแต่ว่าใส่มันอยู่ในเนื้อจั่งซี้ใส่มักแบบว่ายามพอซอยแล้วมันติดไปจักหน่อยสุดยอด
โอ้ มาเด้อครับ
หัวปลาลงไปก่อนค่ะ
มากินแกงปลาค่อ ใส่บักบวบ ปลาดออนซอนปลาเนาะ เบิ่งโลดครับ มีแต่ตัวอ้วนๆพี่ๆครับผม
มีปลาเข็งพร้อมเด้อจ้าพี่น้องนี่ล่ะไฮไลต์ของมันมีปลาค่อมีปลาเข็งที่แบบว่า กำลังสิเป็นปลาน้ำข้น
ใช่ครับ พอรุ่นเราเอาปลาเข็งน้อยมาให้นำอยู่เดะ
ถ้าพอแล้ว
เห็นบ่ครับ
จ้ะถ้าพอไปใส่เบ็ดแล้วก็ใส่เฮ็ด
เอ้า
อันตากแห้งไว้พร้อม
อ๋อ
เอาเฮ็ดหยัง
บ่ตำนึกว่าแต่อั่นไส้บ่ได้กินดอกว่า
กิน
โอ้ย แกงปลาแม่ลูกอ่อนบ่นี่ครับ
เออแม่กำลังไก่สิเช้าเป็นแม่ลูกอ่อนละลูกใหญ่ละ
ไฟแรง
เห็นหมากลิ้นฟ้าเป็นน้ำลายไหล
กำลังจี้มาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าพี่น้องเลยนี่นะ แล้วกินกับแกงปลาเสื้อมาโบกเนี่ยเรามาจำใส่เจียวบองเจียวแมงดาหอมๆเนอะ ได้มาลิ้นไม้กับคืออย่างละแซ่บคือ มาแต่เซอร์เบสแล้วละป้าว่าแงนเบิ่งคือเป็นแต่แซ่บ ข้างนี้ป่ะนี่โอ้ดำปึดเลยไฟแห้งคน
ผ่าใส่ลิ้นง่วงเนาะมาเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้มีแกงปลาพุ่นนะอายทวนๆหอมผักกะแยงคือจังแบบย่างพาปลาเขาปลาเฟียงแล้วก็ไปเตะถึงยอดผักกะแยงเลยจ้ะ อันนี้แจ่วนะคะสองมานำกันสองรูปแบบแจ่วแมงดาแล้วก็แจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิมสนใจสั่งได้ค่ะ อันนี้ก้อยบักเขือทรายจ้ะบักเขือเหลืองบักเขือคืนแล้วก็ถาบักลิ้นฟ้าพอ ก็เลยสิซีมถาพอ ตอนใดหลายตั้ม อุ้ย <laughs> บ่สิซีมตอนนี้ถ้าพอคือบ่เอาบีออก
ครับอ้อย มันอ๋อเอฟเออบีน้อยๆนึงลูกพอดีแซ่บ
เอา ไว้หาเล่าซะ <laughs> นี่ ที่เด็ดของเฮาครับ หม่องมันหยาบต้องกินออกให้หมู่ พอดีเลยบ่ได้ซิบ อันนี้ต้องเป่านิดนึงนะคะ
ใช่
คือจัง ย่างนำก้นเถาพอยามเราไปมัดเขายามแบบตอนเกี่ยวเขาเอาเองกะ แล้วก็ไปเตะถือผักกะแยงที่มันถืกน้ำหมอกจักหน่อยหนึ่ง จั่งซั้นเลยค่ะ
อืม
บรรยายได้ดีไหม
เว้าความเก่าความหลังดีคักขนาดครับผม
เอาคนเคยเฮ็ดเวียกเนาะ
เด้อ
เนี่ยจนจ่อยเบิด
มันเป็นความทรงจำบ่ลูก
พวด
แม่นหอมกินเข้าไปแล้วมันสิรู้สึกจั่งซั้นอีหลีเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสิคิดพ้อคำเว้าซะ
สุดยอดอีหลีครับ แบบ ทรายเว้าปุ๊บนี่คิดเห็นภาพเลยครับผม
แม่นบ่ ดอกผักกะแยงก็สิมีแบบดอกสีม่วงๆติดมาแล้วเด้
ว่า
กำลังเริ่มเป็นดอก
อันนี้สิคือพ้อหยังเนาะนี่ป่นกบ
อันนี้ก็โอ้คือพ่อคุณแนวกับกอยโง่ก็เสียบนี่นะ ป่นกบป่นปลา มาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าพี่น้องเผาไฟมาใหม่ๆมันมาดนี่
อันนี้สิใส่สูไว้อยู่ถึงแม้มันจะมีบี
โอ้ยเหลืองๆนำพร้อมเด้อนี่มีบีเด้อครับนี่
มีพอละขมย้อนลูกสมันนะ
บ่ขมส่ำบักลิ้นฟ้าเนาะพ่อเนาะ
แมน มันเป็น
<laughs> เป่ากันนะจ๊ะ
ขมๆมันๆแสบๆขมไข่ปลา
จ้า หอม <laughs> เอาหมักลิ้นฟ้ามาแกะ
นั่น
บัดกินบักลิ้นฟ้าบัดบ่ขมครับ
กินแล้วมันถึงถ้ากินมันถึงมันรู้สึกขม
อร่อย
เยี่ยม
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวแลงเด้อมานี่
โอ้โห
หาบีมันซะก่อน
ใช่ครับพ่อครับดีครับ
โอ้ ลืมจำอันนี้ก่อนเนาะเอามาคุยเอารถแก้วบอง
อุ้ย
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลยมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
ไม่ใช่ สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาข้าวเหนียวนำ
สวัสดีอีกรอบ กินข้าวเจ้าก่อนครับผม ขอข้าวเหนียวมาซิมแจ่วบองนะครับ
แม่นอีดีไซน์
น่ะ ออกสิพ่อบอกพอพระสัญญาณงั้นมือสอง
นึกภาพหมดเลย ต่อเฟิร์นเข้าก็มีค่อยงามไปเลยแถวมันเกิดพักนี่
แม่น น้ำก่นพอกูเขา หรือไม่ก็ ตอนเที่ยงว่าไปพักกินข้าวอยู่เถียงนะก็ไปเก็บบวบแก่อยู่โพ้นไหมพ่อ พ่อแม่แกงให้กิน
หมดที่เขาเช่าคันออกแต่ในมันบอก แกงเกลือแซ่บ
หมอคืออย่างห่าง บางที่บางเมนูมันก็เป็นเมนูความทรงจำจ้ะ
มันเย็นแล้วว่ามันพวก
อืม ขึ้นมาฮ้อนแล้ว แต่ว่าคันมันลวกเพดานปากนี่เดือดร้อนไปหลายมื้อเลย
แซ่บดีพี่น้องเลยไปกัน
ยายปางอยู่กับน้องมะลิด้วยจ้ะ
ตำเจียวบองดีๆแล้วมาจำเจอกับตอนปลา มาลินไม้มาลินฟ้าบองเข้ามานำ
ลองกินชอบไหมคะ
เผ็ดไม่ได้ผมเอานะ
เอาบรินฟ้าเวลากินมันจะไปเสริมให้เผ็ด
ขั้นกินข้าวมีแซ่บแล้วนี่แหละลูกมันกระตุ้น ส่วนกินข้าว มันเป็นสมุนไพร
มันมีอะไรมือกินเขาบ่แซ่บ นอกจากมืออยากก๋วยเตี๋ยว
เอาซอยเบอร์มะกรูดมาประกบเสือทีหลังกับคักเยอะเนาะ เกี่ยวบองนะ
จะบอง
ถึงใส่ถึงหนังท้อง
เบิ่งกลางเด้อ
กลางอันนี้มันหย่ำได้อยู่
มันนำปลาเข็งเลยลูก ยามนี้ปลาเข็งมัน ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ มื้อนี้แกงปลาเสื้อมาบวบครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆเดียวครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สดบัดเลิกก็คือเพราะอันตอนไปมัดเข้าหรือว่า
นาน
น้ำปลาน้ำนอง